ปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเดินหน้าตามแผนสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด โดยมีการสกัดกั้นและปราบปรามอย่างเข้มข้นในห้วงที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีในพื้นที่เป้าหมาย ตามภาพข่าวที่ปรากฏ สามารถจับกุมผู้กระทำผิด 119 ราย ยึดยาบ้ากว่า 12 ล้าน6แสนเม็ดเศษ และไอซ์ 627 กิโลกรัม นำไปสู่การจับกุมที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ของกลางยาบ้า 3 ล้านเม็ดเศษ รวมทั้งจังหวัดนครพนม ไอซ์ 490 กิโลกรัม นอกจากนี้การขยายผลการจับกุมในพื้นที่ตอนในที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดน สามารถจับกุมได้จำนวน 3 ครั้ง ของกลางยาบ้า2ล้าน9แสนเม็ดเศษ โดยจุดสำคัญได้แก่ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร ต่อมากองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร่วมรับมอบตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับคดียาเสพติดไปยัง สปป.ลาว จำนวน 3 ราย ณ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคาย เพื่อกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายของราชอาณาจักรไทย กระชับสัมพันธ์ไทยลาว เดินหน้าความร่วมมือชายแดน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เดินหน้าประสานความร่วมมือไทยลาว ผ่านกลไกชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว โดยได้มีการดำเนินการจำนวน 4 ครั้ง ในห้วงที่ผ่านมา แม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว เนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ ณ นครหลวงเวียงจันทน์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับหัวหน้ากรมสู้รบ กรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว และหัวหน้าการทหาร กองบัญชาการทหารนครหลวงเวียงจันทน์ หัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาว ไทย ณ นครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อพัฒนาสัมพันธ์ และประสานการปฏิบัติงานร่วมกันในปี 2569 การประชุมของชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาว ไทย แขวงบอลิคำไซ ณ เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ เพื่อร่วมกันหารือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามแนวชายแดน ชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว จังหวัดหนองคาย เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์ เพื่อเตรียมการในการประชุมแบบเป็นทางการ พร้อมทั้งการลาดตระเวนร่วมทางน้ำ และการจัดกิจกรรม CSR ณ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย จากการดำเนินการดังกล่าว ช่วยกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ทำให้เกิดความไว้ใจกันมากขึ้น เป็นผลดีต่อการประสานงานกันต่อไป การปฏิบัติอื่น ๆ ที่สำคัญ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานหน่วยกำลังป้องกันชายแดน ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจ และมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกองบัญชาการควบคุมที่ 1 ด่านศุลกากรมุกดาหาร กองร้อยเฉพาะกิจทหารพราน และสถานีเรือมุกดาหาร ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี แถลงคำสั่งป้องกันชายแดนประจำปี 2569 ของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมทั้งมอบนโยบาย ข้อเน้นย้ำ และแนวทางการปฏิบัติงาน ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 และพันธกิจหลักของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วย พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจ และมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกองบัญชาการควบคุมที่ 2 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตหนองคาย และหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และหน่วยกองบัญชาการควบคุมที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 และกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดเลย พร้อมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ มอบถุงยังชีพ และผ้าห่มกันหนาว ให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว โดยได้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนในทุกโอกาส ให้การต้อนรับคณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้กับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้มอบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกให้กับคณะเพื่อแทนคำขอบคุณ รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา ที่ส่งตัวมารักษาต่อ ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยได้กล่าวขอบคุณในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็ง และให้กำลังใจครอบครัวของกำลังพล ซึ่งกองทัพบกพร้อมที่จะดูแลกำลังพลอย่างเต็มที่